สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาเราอยู่กันที่โรงเรียนโรงเรียนอะไรนะครับ
ชุมชนหนองชุมชนวัดรวงครับ
ชุมชนวัดรวงครับเออโอเคหนูพูดเอง สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนชุมชนวัดรวงครับ
โอ้โรงเรียนชุมชนวัดรวงนะคะสำหรับโรงเรียนนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ เราไปดูกันเลยค่ะไปเย้ไปดูกันเลยไป
โรงเรียนชุมชนวัดรวง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านรวง ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง มีคำขวัญของโรงเรียนว่า คุณภาพเด่น เน้นความรู้ คู่คุณธรรม
โรงเรียนชุมชนวัดรวง คุณภาพเด่นเน้นความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ที่เป็นจุดเด่นของโรงเรียนก็คือ สุขภาพดี สหกรณ์เด่น เราบริหารงานโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชนวัดโรงเรียน ตามรูปแบบของชวลโมเดล โรงเรียนได้นำหลักการของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนเข้ามาจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ในการพึ่งตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้มีทักษะอาชีพ ได้รู้จักการออมทรัพย์ และได้เรียนรู้หลักการของประชาธิปไตย ที่สำคัญคือ ครูในโรงเรียนได้นำหลักการของสหกรณ์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ให้เกิดการปฏิบัติจริงในห้องเรียน
โรงเรียนชุมชนวัดรวง มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยได้กำหนดการเรียนรู้การสหกรณ์ไว้ในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ สาม เศรษฐศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้ ส สามจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ป ห้าทับสาม ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คือ ผู้เรียนสามารถอธิบายหลักการสำคัญและประโยชน์ของสหกรณ์ หน่วยการเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง สหกรณ์ควรรู้ สอง เชิดชูสหกรณ์ สาม ความเป็นมาของสหกรณ์ สี่ ประเภทและโครงสร้างของสหกรณ์ และ ห้า สหกรณ์นักเรียน ในการสร้างการเรียนรู้ได้ใช้สื่อหลายอย่างได้แก่ ใบงาน ใบความรู้ นิทาน เพลง วิถีทัศน์ ข่าวประจำวัน กรณีตัวอย่าง แบบทดสอบ การถามตอบ การสาธิต การลงมือปฏิบัติจริง การจัดนิทรรศการ การนำเสนอผลงานการศึกษาแหล่งเรียนรู้สหกรณ์ในชุมชนเป็นต้น โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน สี่ กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมการออม กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ กิจกรรมการผลิตและการเกษตร กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการ และอีกทั้งยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆอีกมากมาย
จากการที่หนูได้เรียนเรื่องสหกรณ์มา ก็จะมีหลักการและประโยชน์ของสหกรณ์ค่ะ ซึ่งหลักการของสหกรณ์ก็จะมีการเข้าเป็นสมาชิกโดยสมัครใจ การควบคุมตามหลักประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมโดยสมาชิก การปกครองตนเองและเป็นอิสระ การให้การศึกษาฝึกอบรมและสารสนเทศ การร่วมมือระหว่างสหกรณ์และการเอื้ออาทรต่อชุมชนค่ะ ส่วนประโยชน์ของสหกรณ์จากที่หนูได้เรียนมาและทำกิจกรรมของสหกรณ์ หนูว่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนตนและส่วนรวมค่ะ ทำให้เกิดความสามัคคีปองดองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ จากงานยากก็จะเป็นงานง่าย จากงานที่ดูหนักก็จะเป็นงานเบา จากงานที่ดูน่าเบื่อก็จะเป็นงานที่สนุกสนานค่ะ
Okay.
ซึ่งจากการจัดการเรียนรู้เรื่องการสหกรณ์และการจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน สามารถส่งผลให้นักเรียนนำความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การทำบัญชี การทำงานเป็นทีม ประชาธิปไตย การงานอาชีพ ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีพต่อไป
สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหากันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิต ร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้ เพราะเราใช้สหกรณ์ปัญหาแก้ได้ หากเราใช้สหกรณ์ สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหากันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิต ร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้ เพราะเราใช้สหกรณ์ปัญหาแก้ได้ หากเราใช้สหกรณ์